ในส่วนของพรรคเพื่อไทยท่านประธานครับแน่นอนครับผมเองก็นึกถึงโพสต์โพสต์หนึ่งของพรรคเพื่อไทยนะครับ ตอนนั้นนะครับท่านประธานครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยก่อนการหาเสียงก่อนการเลือกตั้งเนี่ยหนึ่งเดือนนะครับท่านประธานครับในช่วงหาเสียงครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้มีการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของการกระจายอำนาจอย่างมีหลักการอย่างมีขั้นตอนท่านประธานอยู่ใน Facebook Page อย่างเป็นทางการของพรรคครับ ซึ่งพรรคเพื่อไทยครับตอนนั้นเนี่ยครับมีการบอกเรื่องหนึ่งครับบอกว่าจะต้องมีการเพิ่มงบประมาณของท้องถิ่นให้ได้สัดส่วนรายได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายในสองปีงบประมาณท่านประธาน แต่แล้วเป็นยังไงท่านประธานครับในตอนนี้ปีงบหกแปดกับปีงบหกเจ็ดทั้งสองปีงบประมาณนี้ก็พิจารณาอยู่ภายใต้รัฐบาลเดียวกันนั่นก็คือรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยที่มีท่านนายกที่ชื่อเศรษฐาทวีสินท่านประธานครับตัวเลขเนี่ยมันขึ้นมาเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานไม่ได้ใกล้เคียงกับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบที่ท่านเคยบอกช่วงหาเสียงเลยครับ หรือว่านี่มันเป็นเพียงแค่เทคนิคการหาเสียงที่ท่านเคยพูดไว้แล้วท่านลืมไปแล้วว่าท่านจะทำอะไรครับ ท่านประธานครับไม่ใช่เพียงแค่นั้นท่านประธานในโพสต์เดียวกันของพรรคเพื่อไทยนะครับยังมีการพูดถึงในเรื่องของการที่ท่านจะส่งเสริมให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยครับ แต่ว่าหลังจากที่ท่านได้เป็นรัฐบาลแล้วผมก็ไม่เห็นอีกเลยว่าท่านจะมีการทำให้การเลือกตั้งผู้ว่าในต่างจังหวัดเนี่ยมีความคืบหน้ามากแค่ไหนอย่างไรจังหวัดไหนจะนำร่องอย่างไรก็ยังไม่ได้พูดถึงครับ สิ่งเดียวที่ผมเห็นว่าท่านพูดถึงและทางท่านนายกท่านก็เคยมาแถลงนโยบายที่สภาแห่งนี้ครับนั่นก็คือสิ่งที่ท่านเรียกว่าผู้ว่า ซี อี โอ ท่านประธาน สำหรับผู้ว่า ซี อี โอ นะครับตอนนั้นเนี่ยท่านนายกท่านก็แถลงว่านี่ก็เป็นวิธีการในการที่ท่านเนี่ยจะใช้วิธีนี้ในการกระจายอำนาจแล้วก็ให้ผู้ว่าเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการให้แต่ละจังหวัดกับท้องถิ่นเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ท่านประธานมันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงครับในเมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มาจากการเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชนครับแล้วผู้ว่าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในพื้นที่เนี่ยก็อยู่เพียงแค่หนึ่งปีสองปีก็อาจจะย้ายจังหวัดหรือเกษียณไปที่อื่นท่านประธาน ผมเชื่อว่าท่านนายกเนี่ยท่านเคยเป็น ซี อี โอ มาก่อนครับท่านก็คงจะทราบดีนะครับว่าการเป็น ซี อี โอ เนี่ยถ้าหากว่าท่านเนี่ยจะทำงานให้มีประสิทธิภาพอย่างเต็มที่เนี่ยท่านก็คงจะมีโปรเจกต์ระยะยาวครับซึ่งผู้ว่าในปัจจุบันแน่นอนท่านประธานคงจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของฟังก์ชันนั้นนะครับดังนั้นท่านประธานการที่ท่านมีการทำในเรื่องของผู้ว่า ซี อี โอ ในตอนที่ยังไม่ได้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยครับยังไงเสียเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังคงเป็นเพียงแค่การลดอำนาจท้องถิ่นไม่ใช่การกระจายอำนาจท้องถิ่นครับแต่ว่ามันเป็นการเรียกว่าเป็นการรวบอำนาจจากท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาส่วนกลางทำให้ส่วนกลางมีอำนาจมากขึ้นท่านประธาน ยังมีอีกพรรคการเมืองหนึ่งครับที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากในรัฐบาลชุดนี้ในเรื่องของการกระจายอำนาจครับมีการหาเสียงเรื่องนี้เอาไว้อย่างมากท่านประธานนั่นคือพรรคภูมิใจไทยครับ พรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีการหาเสียงในเรื่องของภาษีบ้านเกิดเมืองนอนครับท่านประธาน ภาษีบ้านเกิดเมืองนอนที่พรรคภูมิใจไทยเคยหาเสียงเอาไว้ในตอนนั้นนะครับก็คือภาษีที่บอกว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถที่จะแบ่งเงินภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลงไปที่ท้องถิ่นบ้านเกิดตัวเองได้เลยครับ ซึ่งก็จะทำให้ท้องถิ่นในพื้นที่ของเขาสามารถที่จะพัฒนาพื้นที่ได้โดยตรงโดยที่ไม่ต้องรอให้ส่วนกลางเนี่ยแบ่งงบประมาณลงมาให้ ท่านประธานครับผมคิดว่านี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งครับที่จะช่วยที่จะเพิ่มสัดส่วนรายได้ของท้องถิ่นเนี่ยให้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เร็วขึ้นท่านประธาน แต่แล้วเป็นไงครับแต่แล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยที่ได้หาเสียงเรื่องนี้เอาไว้นะครับท่านได้เป็นรัฐมนตรีครับในกระทรวงที่มีบทบาทสำคัญในการกระจายอำนาจอย่างกระทรวงมหาดไทยท่านประธาน แต่มันกลายเป็นว่ามันก็ไม่มีอะไรขยับเขยื้อนเลยครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะขอนะครับไปยังท่านรัฐมนตรีทั้งสองท่านนั่นคือขอให้ท่านทำตามสโลแกนของพรรคการเมืองที่ท่านสังกัดอยู่ครับพรรคของท่านเองท่านประธาน นั่นก็คือพูดแล้วทำครับ สิ่งที่ท่านพูดไว้นะครับอย่างตอนที่ท่านเคยทำในเรื่องของกัญชาเนี่ยท่านดันเต็มที่เนี่ยผมก็อยากจะเห็น passion แบบนั้นนะครับที่ท่านทำแบบเดียวกันนะกับเรื่องของการกระจายอำนาจด้วยครับ ท่านประธานแต่ถ้าเกิดท่านบอกว่ามันยังไม่เพียงพอท่านบอกว่าเอ๊ะมันยังทำไม่ได้ไม่ติดอุปสรรคนั้นอุปสรรคนี้นะครับผมก็มีอีกวิธีหนึ่งครับที่อยากจะนำมาเสนอเสนอแนะให้กับท่านนะครับวิธีการที่ท่านเนี่ยจะสามารถที่จะเอางบประมาณที่มันซ้ำซ้อนและกองอยู่ที่ส่วนกลางเนี่ยให้กับท้องถิ่นพัฒนาได้ครับโดยที่ท้องถิ่นก็จะมีสัดส่วนรายได้สูงขึ้นได้เร็วขึ้นด้วยครับ